โอ้โห ทะลักมาเพียบ นักรบสปาร์ตันมาเป็นร้อยกลุ่มเกษตรกรนักทำลายล้าง <laughs> ทำลายฐานมนุษย์ถ้ำเจ้าเคียวสายแทง slingshot เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม We Are Warrior จากยุคหินสู่นักรบสมัยใหม่ กันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมมาสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้เริ่มต้นใช้พวกมนุษย์ถ้ำต่อสู้กันแบบ สุดเดือดกันเลยใช่ไหมสำหรับในวันนี้พี่ก็เก็บเงินมาได้แบบมากมายกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูการต่อสู้ในยุคหิน แม่จะบอกว่าตอนนี้พี่ก็ผ่านยุคหินมาจนเจอพวกยุคการเกษตรเหมือนกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการต่อสู้กับยุคหินให้ดูสักรอบหนึ่ง ไปเลยเพื่อน นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าอุ้ยเกษตรกรของเรานี่โคตรแข็งแกร่งดูโฆษณาเอาเนื้อ 26 ก่อนนะ มาเลยเพื่อน ออกไปให้หมด กลุ่มเกษตรกรนักทำลายล้าง <laughs> จะพวกยุคหิน เดี๋ยวโดนซ่อมเสียบจื้อเข้าไป โอ้โห ตอนนี้เรียกได้ว่า ป้อมปราสาทหินของมัน ไม่ใช่สิ ป้อมปราการหินของมันนี่ โดนถล่มยับแน่นอน นี่พลังจิ้มโคตรรุนแรงครับผม โอ้โห กลุ่มเกษตรกรสุดโหดร้ายทำลายฐานมนุษย์ถ้ำโอ้ย นี่เละเทะไม่เหลือซากแน่นอนนะผม ตอนนี้เสียเข้าไป เลือดนี่เกินครึ่ง เราอัพเนื้อมาแบบว่าได้เนื้ออย่างรวดเร็ว เรียกออกมาแบบกระจุย ตายซะเถอะเพื่อน ไม่มีเหลือครับผม เละเทะถล่มโอ้ยเป็นไงสำหรับตอนนี้ก็ได้เงินมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดเหล่า farmer กันนิดหนึ่งมาตอนนี้ slinger อุปกรณ์ใหม่ของเกษตรกรก็คือหนังสติ๊กไว้ยิงกระรอก แล้วก็นี่ตัวเคียวครับผมโคตรโหด อัปเกรดการได้อาหารอีกสักเล็กน้อย แล้วก็มาเปิด summon card กันเถอะ โอ้โห ได้ตัวเดิม มาเปิดการ์ดเพิ่มเติม นี่ up level ได้ครับผม บวก 6% เลือด ต่อไปก็ โอ้โห ตัวนี้อีก ตอนนี้ก็ลุย ตอนนี้ได้เวลาแบบว่าการต่อสู้ของเกษตรกร นี่ตัวเคียวครับผมตามด้วย slingshot 3 ตัว มาเจ้าเคียวสายแทง slingshot ยิงครับผมหูโดนเคียวเกี่ยว นี่ตอนนี้นี่แบบว่าน่าจะได้ตังค์แบบกระจุยกระจายแล้วนะ slingshot มาอีกหนึ่งครับผม ยิ่งมีตัวยิงไกลเยอะๆยิ่งดี นี่จิ้วจิ้วฟันมันโชะโอ้โหเลือดยังอึด เฮ้ยเจ้าเคียวช่วยหน่อยเพื่อน นั่นแหละฟันมันให้ยับ โอ้โหออกมาสิเพื่อน ออกมาจากป้อม อุ้ยตอนนี้โดน slingshot ยิงอยู่ใช่ไหมเจ้าเขียวและดูเงินที่เราได้เฮ้ยโคตรหลายพันมา ป้อมของมันจะแตกหรือเปล่าตัวเคียวมันออกมาครับผม เฮ้ยใจเย็นโอ้ ตอนนี้นี่เราควรจะตัวเคียว slingshot นี่เราจะต้องเอาตัวเคียวมากำจัด นั่นแหละ โอ้ยยังได้อยู่ เร็วๆ slingshot ช่วยยิง เอาละแล้วก็แนวหลัง อุ้ยเรียกตัวเคียวมาอีกหนึ่งดีกว่า แม่ควรจะมีตัวแท้งเพิ่มเติมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โห slingshot โดนเอ้ยออกมาก่อนโอ้ยป้อมแตกไม่ ต้องคูณ2เอาเงินกันนิดหนึ่งจะบอกว่าตอนนี้อุปกรณ์การเกษตรของเรานี่น่าจะยังไม่เพียงพอใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ evolution ยุคสมัยจากยุคการเกษตรไปยุคสปาร์ตันกันดีกว่านะไปเลยเพื่อนนี่มาแบบว่า 1,000 ถึง 300 ก่อนคริสตกาลเทคโนโลยีและสังคมโครงสร้างยังคงพัฒนาทำให้ดีขึ้นมีการฝึกอบรมการต่อสู้อย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดนักรบที่ทรงพลังสปาร์ตันปรากฏตัวโอ้โห มีหอกมีธนูแล้วก็มีพลม้าผมเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โหดูป้อมของเราสิการก่อสร้างที่สวยงามครับผมสำหรับตอนนี้โอ้โหเราจะต้องไปลุยยุคหินกันก่อนไปเลยจ้ายุคหินนักรบสปาร์ตันปะทะ เหล่าคนถ้ำว้าวจิ้มเข้าไปโอ้โห หอกโคตรโหดอะจึก แม่มนุษย์ถ้ำอย่างพวกนายนี่อาวุธยังล้าสมัยอยู่จึกเฮ้ยอะจึกโอ้ยแต่ว่า โดนลุมเยอะๆนี่จะไหวไหมนะ เดี๋ยวเราก็ต้องอัพให้แบบว่าได้เนื้อที่แบบรวดเร็วว่องไวถ้ำจะแตกหรือเปล่า จึก อะจึกเฮ้ย ค่อยๆเก็บเงิน เฮ้ยโอ้โหไดโนเสาร์ออกมาอีก เสียบอย่างแรง2ทีตายไดโนเสาร์กลายเป็นกระจอกไปเลยนะโอ้ยมันออกมาเพียบเร็วๆเสียบมันอะจึก นั่นแหละโอ้ยโดนลุมแบบนี้ไม่น่าจะเหลือ เฮ้ยรีบๆลดกำลังมันหน่อยไม่ โอ้โหโดนถล่มป้อม เดี๋ยวเพื่อน ขอเก็บเงินแก้แค้นก่อนนะเอาละโอ้โหเงินบานอัปเกรดฟูครับผม นี่คราวนี้ โอ้ดูเนื้อที่ได้สิค่อนข้างจะรวดเร็ว ถ้าแบบนี้นี่เรียกนักรบทรงพลังได้แบบว่องไวแน่นอน พวกนายจะต้องถูกกำจัดออกไปเลยเพื่อน2ตัว ช่วยกันเสียบเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งกำลังจะตามมารับรองมนุษย์ถ้ำแป๊บเดียวนี่สิ้นชีพมาเสียบมันสปาร์ตัน โอ้3ตัวแล้วยังไงล่ะ เรากำลังรวมพลมาเสียบอะจึกมีโล่ด้วยช่วยให้ป้องกันได้ดีขึ้น เอาละจึกจึกนี่ช่วยกันจิ้มจิ้มโอ้ยเดี๋ยวเราขอเก็บเนื้อแป๊บหนึ่งนะเผื่อแบบว่า จะเรียกออกมาทีเดียวแนวหลัง โอ้อะจึกจึกไม่ต้องแหละออกมาเลยละกันแม่จะได้มาช่วยเสียบทำลายป้อม แนวหน้ากำลังจะโดนนะผมเรียบร้อยโอ้โห600ครับผมมาสู่ยุคการเกษตร ต้องเก็บให้ได้ 9,000 ถึงจะปลดล็อกตัวธนูนี่ ลุยไปที่ อาหารเยอะๆคราวนี้ต้องเก็บ130,000โอ้ยจะไปสู่ยุคอะไรวะเนี่ยยุคฟื้นฟูศิลปะลุยเลยเพื่อนหน่วยรบสปาร์ตันเตรียมออกลุยออกไปเลยจ้า นักรบสปาร์ตันปะทะเกษตรกร จิ้มโอ้โหจึกเดียวนี่สิ้นใจเหมือนกัน พอกับ อาวุธเกษตรจะเอาอะไรมาสู้ของฉันก็คืออาวุธที่แท้จริง มาจึกจึก อะจึกเฮ้ยตายแน่แกเอ๋ยดูสิ กระท่อมฟางของพวกแกจะทนทานได้ขนาดไหนเชียวนี่จึกจึก มาจึกจึก โอ้โหตอนนี้รู้สึกว่านักธนูนี่โอ้ยมันกำลังทำร้ายเราอยู่ เฮ้ยอะจึกโอ้โหต้องแบบว่าเก็บเนื้อไว้ก่อน สู้ได้ไหมเนี่ยโอ้ยโดนอยู่เพื่อน เฮ้ยตอนนี้เราจะต้องล่อมันออกมาก่อนนะ อุ้ยโอ้โหโดนเขียว เป็นตัวที่น่าเกรงกลัวจริงๆปั๊บปั๊บปั๊บ3ตัว นี่สปาร์ตันปะทะเกษตรกรใช้เคียว โอ้ยอย่างโหด เฮ้ยมันก็โหดเอาเรื่อง เดี๋ยวกัน ว้าวใจเย็น ป้อมเรายังแข็งแกร่งไม่พองั้นสินะ สงสัยต้องอัปเกรด ความว่องไวในการหาอาหารเพิ่มเติมปั๊บปรับ นักธนูได้เมื่อไหร่นี่แม่น่าจะพลิกเกมไปเลยเพื่อนดูอาหารคราวนี้โอ้โห ว่องไวกว่าเดิมเยอะนี่ปล่อย3ตัวนี้จัดการไปก่อน จึ๊กจึ๊ก ค่อยๆค่อยๆเราก็จะค่อยๆเก็บเนื้อ มาชึก ชึกโอ้โหตายเรียบร้อย ดูสิล่อมันให้ออกมาเยอะๆออกมาเลยเพื่อน นี่กี่ตัววะเนี่ย4ตัว เอาละกำจัดสลิงช็อต ตัวเคียวรีบๆฆ่าสังหาร นั่นแหละ โอ้สบายแล้วเพื่อนคราวนี้พวกเกษตรตัวน้อยโดนจิ้มโอ้ย อะไรออกมาตัวเดียวแบบนี้โดนจิ้มตายซะเถอะเฮ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ตัวแตก อุ้ยมันออกมาอีก เฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเพื่อนตัวเคียวนี่มันก็เก่ง นั่นแหละจิ้มจิ้มเฮ้ยเฮ้ยทำลายบ้านเดี๋ยวนี้ โอเคได้เวลารีบทำลาย เสียบเข้าไปเยอะๆเสียบเข้าไป บ้านของมันนี่เลือดลดไป500ครับผม อุ้ยเดี๋ยวตอนนี้นี่เราก็เก็บตัวไว้ก่อน เพราะว่าดูท่าทางจะเสียเปรียบ โอ้โหโอ้โห แม่ต้องมีตัวตีไกลจริงๆนะไม่งั้นนี่สู้ไม่ค่อยจะไหว อุ้ยเสียเปรียบค่อนข้างมากมีแต่นักรบแนวหน้าจิ้มมันเอาให้ตาย ตายไปหนึ่งเฮ้ยเพื่อนโดนลุมเยอะโอ้ย ไม่ป้อมฉัน เอาละนักธนู archer คราวนี้นี่มีตัวตีไกลและเพื่อนเดี๋ยวจะได้เห็นนักธนูที่ยิงโคตรแรงแน่นอนมาแล้วจ้าสปาร์ตันกับนักธนู โอ้โห เป็นคู่ที่โหดแน่นอนนะผมนี่ง้างธนูใส่ตายครับผม แนวหน้ามาอีกสปาร์ตัน มา จึกโอ้โหตายคู่ต่อไปก็นักธนูอีกสักตัวหนึ่งดูสินักธนูจะยิงโหดขนาดไหน จึกเข้าไป ยิงช้านิดนึงแต่ว่าตีไกลแบบโคตรได้เปรียบ เอาละเดี๋ยวเราก็เก็บแต้มเอาไว้ก่อน ปล่อยล่อให้มันออกมาก่อนเยอะๆมาดีมาดี นั่นแหละตัวไหนก็ออกมา ค่อยๆยิงสอยมันโอ้โห แรงไหมล่ะเพื่อนอะจึก อะจึกอีกอะจึกโอ้โหครึ่งหลอดเฮ้ยโอ้โหทนทานพอใช้ได้ สำหรับตอนนี้ก็ นักธนูมา2สปาร์ตันมา1นั่นแหละช่วยหน่อยเพื่อนโอ้ย สบายแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราก็อุ๊ยสปาร์ตันมาอีกหนึ่งละกัน แม่นักธนูนี่เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเรียก ดูสิเจ้าตัวนี้ตัวเคียว รีบฆ่ามันสปาร์ตันมาอีกหนึ่งแม่เห็นความสำคัญของตัวแท้ง มาอีกหนึ่งละกัน ค่อยๆแท้งด้านหน้าไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้เก็บแต้มเรียกแบบว่านักธนูมาอีกหนึ่ง ฆ่าเจ้า slingshot เลยเพื่อน โอเคนี่นักธนูมาอีกหนึ่ง ไหวไหมเพื่อนอุ้ยสปาร์ตันกำลังโดน3เคียวครับผม เฮ้ยโหดเกินใจเย็น เฮ้ย เร็วเข้าแนวหน้าทันไหมเนี่ย โอ้โหตายครับผม เฮ้ยน่าเสียดายเฮ้ยตัวเคียวนี่มันก็โหดสุดๆโอ้โหเจอ3ตัวแบบนี้ แม่ไปไม่รอดเหมือนกันอย่าบ้านฉันเดี๋ยวสงสัยต้องปลดล็อกตัวสุดท้ายเดี๋ยวขอเก็บเงินแป๊บหนึ่งนะทุกคนสำหรับตอนนี้นี่เราก็โอ้โหเรียกได้ว่า มีจังหวะในการเรียกนักธนูออกมาโคตรเยอะแบบนี้ เราอาจจะชนะก็ได้นะ นี่โอ้โหกระจุย ปล่อยออกมาเรื่อยๆครับผม อุ้ย ป้อมแตกเรียบร้อยอุ้ยต้องมาสู้กับนักรบสปาร์ตันคราวนี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม ปลดล็อกทหารม้าไรเดอร์ตามด้วย อาหารเยอะๆไปเลยเพื่อนโอ้ยป้อมเลือด 4,500 เอาละเพื่อนทหารม้าสปาร์ตัน นี่จะไหวหรือเปล่า อุ้ยชึกเข้าไปโอ้โหอย่างแรงครึ่งหลอดกันเลยทีเดียว นี่ต้องมีแบบว่าตัวอื่นด้วยเพื่อน ไม่งั้นนี่ตัวแท้งอย่างเดียวไม่พอโอ้ชึก ใช้ตั้ง16แต้มในการเรียก เฮ้ยนักธนูมาอีก เดี๋ยวเราก็เก็บแต้มด้านหลังเยอะๆมาดูสิโอ้โห นักรบสปาร์ตันออกมาเพียบ โอ้ยไม่ไหวครับผม แม่ถ้าแบบนี้นี่เราก็ยังไงดีโอ้โหนักรบด้านหลังมาอีก มานักรบสปาร์ตัน ขี่ม้ามาเสียบ มาอีกตัวหนึ่ง เอาละช่วยกันจิ้ม2ตัวละเพื่อน มา ทหารม้าตัวเดียวจะเอาอะไรมาสู้เฮ้ยจึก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  จึกอุ้ย แตกครับผม นักธนูมาด้วยช่วยกันหน่อย เฮ้ย ชึกเข้าไป ตอนนี้นักธนูมันสอยเราแบบ สอยใหญ่เลยนะ เฮ้ยไม่ไหว โอ้โหทะลักมาเพียบนักรบสปาร์ตันมาเป็นร้อย โอ้โหเรียบร้อยไม่ไหวจริงๆสำหรับคราวนี้นี่บอกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะต้องค่อยๆวิวัฒนาการไปอีกยุคสมัยหนึ่งเพื่อนักรบที่มีความเก่งกาจมากขึ้นกว่านี้อาจจะต้องใช้ตังในการอัปเกรดอาหารไปก่อนนะจะได้เรียกตัวได้แบบง่ายๆมากขึ้นในการสู้รบโอเคนะครับผมก็ สำหรับในวันนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะใครที่อยากดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นนักรบสมัยใหม่ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋รีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ